ดำเนินการจัดการ Thank you very much, Mr. Chang Im, the International
Team Thailand and official, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Number one player from Hong Kong, Philip King. Number
ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับ เพราะว่าทีมชาติไทยเรานั้นพยายามที่จะ เอาชัยชนะนะครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสกลับไปเล่นในกลุ่มหนึ่งของโซนเอเชียกับโอเชียเนีย ผมเองเนี่ยยังมั่นใจนะครับว่าทีมไทยน่าที่จะชนะ แล้วก็ดูจากผู้เล่นของเขาเนี่ย ก็อันดับก็ไม่ได้ดีกว่าเรา แล้วเขาก็ใช้ผู้เล่นเก่า แต่ว่าของเรานั้นถือว่าเป็นยุคใหม่ของวงการกีฬาเทนนิสนะครับที่เราใช้เด็กใหม่หมดเลย เป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้สร้างคนใหม่ในวงการกีฬาเทนนิสหลังจากที่รุ่นพี่ๆได้ประคับประคองกันมา ฉะนั้นผมคิดว่าโอกาสที่ไทยชนะเนี่ยสูง เพราะว่ามาแข่งที่ประเทศไทยด้วย แล้วก็ความคุ้นเคยกับสนาม สภาพอากาศ และก็กำลังใจจากพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ฉะนั้นผมค่อนข้างมั่นใจว่าเราน่าที่จะชนะ แต่จะชนะเท่าไหร่ไม่ทราบนะฮะ